สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หายหายกันไปโดนเนาะค่ะพี่น้อง
อืม สวัสดีครับ
วันนี้มากับทีมงานพี่สาว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจยค่ะบ้านหัวหน้าพารอนะคะนะคะลุงไงค่ะลุงไง
ลุงใหญ่ลุงใหญ่ มันแม่นบ่าวใหญ่เด้
ปาเจค่ะอีสานมันลุยทุกสมัย
เขาก็เฒ่าขึ้นเนาะ
พอกันเนาะคือเก่าเนาะค่ะตอนนี้ก็อยู่เขตอำเภอบัวเชษจังหวัด
อ้าวเก็บมา
ขนาดเขาเอิ้นอายใหญ่เราแห้ง
สุรินทร์เนาะค่ะ บางคนก็สงสัยสามีตกลงเจ้าอยู่ไสจะอยู่อีสานหรือว่าอยู่เหนือเนาะบางเทื่อกับโพอยู่เหนือบางเทื่อกับโพอีสานนะคะช่วงนี้เด็กหน่อยปิดเทอมเนาะค่ะสามีสิพาลูกมาหายายอยู่บุรีรัมย์เนาะค่ะหลังจากวันที่สิบห้าพฤษภาคมเป็นต้นไปค่ะเฮาก็สิประจำการอยู่เหนือเนาะจนเกือบสิ้นปีเลย
โอ้ประจำการอยู่
พอกันคลิปอยู่เหนือยาวๆแล้วค่ะพี่น้องตอนนี้ยังอยู่เขตสุรินทร์อยู่ค่ะ
เฒ่า ขึ้นไปสิไปการเฮ้ยข้าวสิกินน้ำมันแล้ว
ไปเลยกลับไปลุ้นน้ำกันเด้อค่ะ
กินได้บ่
กินก็กินนี่มาจำก็ไอ้
มื้อนี้สิ ขอเฮ็ดบอ
อ๋อ
บ่ข้าวสิกินได้บ่
สิมานบอมากับพีๆ
มันบ่ทันกินบ่ได้ไว้หยังสิ
มันกินแต่เช้าบ่
ทุกคนค่ะ
สวัสดี
เคยกิน
แล้วก็รับชมไปติดต่อกันนะ
ค่ะ
อืม
คะตามจิ้มค่ะคนงานที่สุดในช่องครัวอีสานบันทุง
อ่
มีคนเดียว
ช่องครัวอีสาน
า
นั่นก็
เดียวนะ
เดียวนะ
ไปไปลุ้นน้ำกันเด้อจ้ามื้อนี้
อยู่บ้านไหนทั้งพี่
โอ้
อ๋อ
คนงานของแท้มาแล้ววันนี้สวัสดีค่ะ
คนงามมาแล้วคนงามอืม
สวัสดีครับ
อันเบิ่งเมื่อคืนนี่เอซี่ส่งมาลูกเข้มมาให้ไหม
<laughs>
จาก
ยายตามิกาค่ะพี่น้อง
บ่มาสู่กินได้เว้ย
จาก
อืม
บ่
ประเทศ
สวัสดีจ้
ปลาทูเค็มมาสู่กิน
เซอร์แลนด์เนาะ
า
แน่
ค่ะ
ประเทศเซอร์แลนด์
สวัสดีครับ
มวนโมเซลกันคือเก่าเนาะ
ประเทศหยังกะย้ายก็ลงหน้าลงหลังเนาะ
อืม <laughs>
ประเทศเซอร์แลนด์
ไป
ก็โจก็ทุกเก็บมาให้
ตามระเบียบพักค่ะ ยางเป็นแถว <laughs> เปิดไม้ไหมค่ะวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีรอบสองเนาะ
สวัสดียังเป็นทางการค่ะพี่น้อง
อืมมีแบบโบเป็นทางการและเป็นทางการนะครับ
<laughs> ไปเอาเขาปลาใหญ่นะคะอันนี้ถือว่าปลาใหญ่ปลาลึกปลาชายแดนนะคะเอากะมากันหลายผู้หลายคนเนาะ
ป่า อืม
ซอยเบิงซอยแย่งกันค่ะพี่น้องมาดอกแหลกแห่งมันของซันนี่ค่ะ มาเลย
ของแท้มาแล้ว
อืมครั้งแรก กับการเห็น
ผึ้งดำ
เห็ดผึ่งดำค่ะ เห็นแต่เพิ่นเก็บเนาะ เห็ดผึ่งดำเพิ่นว่าหวานแซ่บได้ซันนี่แต่สั่นเดี๋ยวมื้อนี้ละสิได้ลองค่ะ
เดี๋ยวลองไหม
อืม ดำกระดำไม่หลีเนาะ
ดำปืดดำปื้อ
อืมเห็ดผึ่งดำอุ้ยทางอุบลเพิ่นสิมีหลายค่ะเห็ดผึ่งนี่ ไปไปดูต่อน้ำกันเลยค่ะ อ้าวเอามันกระตาให้เนาะ
สองดอกแรกครับ
หมูแหลกแหกมันไป
หมูใหญ่ เป็นหยังโอ้
ของสวยของงามนี่นะคะ
เจออีกแล้ว
ผึ้ง ผึ้งดำค่ะ
การันตี
ของแสบอู้คือเห็ดผึ้งเขาเนาะ
แบบ เนียน
นี่เนี่ย ท้องเพิ่นจะเป็นสีขาวค่ะดอกสีดำค่ะพี่น้องถ้าอื่นเอิ้นเฮ็ดหยังกะบอกซันนี่น้ำเด้อจ้ะซันนี่กะว่าท่านได้เคยเก็บค่ะ เห็ดผึ้งค่ะ เห็ดผึ้งเตเนาะ พี่เจยเพิ่นเอิ้นเห็ดผึ้งเตค่ะนี่
เฮ็ดจมูกงัวพี่น้อง อ่าให้เบิ่งเด้อครับบ่บ่บ่ได้เก็บเด้อครับ ขึ้นน้ำขอนใหม่ ใช่อ่ะ เรียกหรอก
ดอกเดียว
ใช่
เห็ดผึ้งคาลายค่ะ ดู
โอ้เขารีดีปะนี่ตัวนี้
อืมกำลังจุ่มงามๆค่ะ อันนี้เห็ดผึ้งคาลายเด้อค่ะพี่น้อง
ดอกใหญ่ดีเนาะ
อืม นี่หมูเพิ่นค่ะ หอมเด้อค่ะนี่แมงจนต่อม ดอกงามๆเลยจ้ะ วิธีหาเห็ดอีกอย่างหนึ่งเนาะ <laughs> สังเกตแมงค่ะ แมงตอมเห็ด เห็นแมงบินก็คือ มีเห็ดค่ะบางหัน ขาลายเด้อจ้ะ อืมดอกไหม กำลังสวยๆค่ะ
เยี่ยงงามเลย
อวบอันให้
สาวเจยยายสาไม่กาครัวอีสานบ้านทุ่ง
บาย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  รักนะจุ๊บจุ๊บ
สารพาลุยลุยทุกหมาย
ให้ปลาใหม่อีกเด้อค่ะพี่น้องสามไม้สี่ไม้ก็ยังท่านพ่อเฮ็ดอยู่มื้อนี้ <laughs> อ่า
ที่นี่รัตนะ
แกงกระตาแวบ
สู้ยับเข้ามาอำเภอรัตนะค่ะมาเลาะเบิ่งเห็ดปวกเนาะ
ไป
แต่เฮาสิหมานบ่หมานไปยายสู้ๆ
มือแว่นเต็มที่สามร้อย
นะ นี่เป็นไงสาว
เออทั้งแหล่ทั้งกำทั้งดำนะ
ไปเบิ่งกันนะ
นี่
โอ
ดำทั้งดำทั้งเขียว
้
ทั้งแหล่ทั้งกำทั้งเขียวทั้งเฮ็ดทั้งคนนะพี่น้องมื้อนี้
แลน้ำเข็มไม่ลดเลยเนาะ
โอ้
เห็ดนี่
ย
<laughs> ทำมือมือ
ทีมงาน มากันทุกคน
เป็นนะครับ บาวิท
เต็มตาอยู่ผู้เดียว
<laughs>
ใครแน่มีเห็ดบดซอยชีวิตไว้พี่
นะ
ขาขาอ่อน
น้อง
เฮ้ยมึงน่ะเห็ดบด
ว่างสันมันเรียบร้อย
ขึ้นมามียังหน่วยหน่วยหน่วย
น้ำเห็ดจมูกหมู
น้ำน้ำเห็ด
โอ
ครับ
เห็ดจ้มูกหมู
เพิ่นกินเป็นเนาะเพิ่นเลยเอาเฮา
อืม
เจ้าเจยกินได้เจ้าเจยกินเป็นเคยกิน
แม่นเอาไปก่อยเอาไปย่ำ
กล้วยนะแซ่บ
ซุปี
อืม
แม่นจ้ะแม่น
อืม
ใช้ของไอเชิดของพี่จิม
นี่เด้
เอ
โอ้ยเขาค่าตาเด้อบาดนี่
อเห็ดปวก
<laughs>
เขาคือเจ้าของค่ะ โอนมาพี่ก็ได้
นี่ละเห็ดปวกเห็ดปวกดอกนี่ละ
เอาเก็บเฮ็ดให้
เออ
คน
เขาไป
ตัวเด่นเลย
แซ่บ
อ่า
เอาโอนโอนโอนเฮ็ด
ว่า
โอน
เนาะเอาไปแกงซะพี่เจ
เอาโอนเฮ็ดให้สาวเจ
อีหลีนะ
อีหลีตัวไปเห็นยัง
อีนี้ เจเอาไปในเฮ็ดสามสี่ดอก
อุ้ยมาตั้งไกล
เอ้า
บ่เห็นน้ำพีบอกกันนะ
บ่ว่าตะไก่บ่ว่าตะ
บ่บ่
บ่บ่
กิน
บ่บ่บ่
ไก่ดอก
บ่เป็นดิเนาะ
บ่บ่
กินบ่เป็น
โอ้ยขอบคุณหลายนี่แม่เฮ็ดไอ้ไอ้
อ้น อ่ะ
แทนที่คนไก่สิให้คนไก่
แบ่งพี่สาวเจไปแกงได้แปดดอกเด้อมื้อนี้แปดดอก
ขอบคุณค่ะ โอ้
โฮมเฮ็ดละพี่น้องมันอ่ะ
อันนี้ก็เฮ็ดหูหนู
เห็ดหูหนูนะฮะ
ไป
ให้เพิ่นเต็มตา
โอ้หมานผู้เดียวเลยค่ะพี่น้อง
ได้อืม
ไปเขากัน
ได้วะตาเพลงเจ้า
เนาะเอาไปเอาไปเฮ็ดแหม
ขอบคุณค่ะ
อะไรเอ่ยอุ๊ย
ตาเป่า
มึงเอาพี่น้อง
หมานอยู่ผู้เดียว
คนไก่
ตาสมเขียวหวานตัวนี้
เอาเอาเฮ็ดไหนคนไก่
เฮ็ดหูหนูก็กินได้เด้อน่ะ
เนียน
แม่นกินได้เบิด
อันใส่เลยเพราะว่าเขาเจอบริโภคได้เบิดเนี่ย
เออ
เออ
เก็บให้ซาเจอรวดแล้วแต่แล้วแต่เราสิให้
<laughs> อ้าวคือเนาะ
แล้วแต่เราสิให้
สองตายายก็กำลังมา
คลิปนี้ก็ คลิปนี้ก็พามาทั่วเนาะมา
อาขี่รถเล่นครับ
ชิมล่าง มาชิมล่างซื่อๆค่ะมา
ได้เบื้องเบื้องหลัง
เบิ่งเบิ่งซื่อๆเนาะ
เป็นตะกร้า
เดี๋ยวกะมื้ออื่นขอแก้ตัวใหม่ค่ะพี่น้องไปบ่ถึกดอยไปบ่ถึกปลาเนาะ
กาหนึ่งอยู่ รู้หนักอีกตึงเลย
คลิปนี้กะ
เออประวัน
หนักเฮ็ดจมูกงูเนาะ
มา
อมหน่อย
มาทีมงานเก่า
อบน้ำ
มา
เมื่อยสุภูสุ
อืม
เอามาเสามาใส่ทีละ
คนค่ะ
อืม
ไปยาย
บอก
ไปพี่น้องเดินทางกลับบ้านเด้อ
เออ
นี่
ครับผมเดี๋ยวมื้อกันไปเจอกันอยู่คุณ
โอ๊ย
ได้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 
บอกบาวิท เข้าไปคุณน้องมือ
อือนี่นะ
มันยาย
แม่นบ่ซาเจ
ที่พากันห้อง
ว่านะ
เฮ็ดจ้าไม่กล้ามันอยู่ผู้
แตกก็พวมนะ
โอ้ยใหญ่เลย
เดียว
เออเดี๋ยวจะปรึกษากันมื้อแรงจะได้กับ
มานำหานี่ล่ะบ่เห็นจัก
จ้า
โทรบอกเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยโทรหา
เดี๋ยวจังว่า
อืม
แม่นแม่นคุยกัน
จะได้กะพอกันคลิปหน้าเนาะลุ้นกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปหาเพชรได้บาท
เออ แก้ตัวใหม่บ่
นี่ว่าพี่น้องหาหมดหาหมดทุกคน
มื้อนี้ มื้อนี้พามาเมื่อยดูทุกคน
หาเห็ดเห็นหมดทุกคน
อ่ะคลิปนี้สั้นนี่กันสิลาพี่กัน
มาใส่มาใส่ตาหุ่นเจ้ย
พาพี่แล้วน้องกันเลยเด้อค่ะกับทีมงานพี่ฟ้าเจออาจารย์ประกาศเนาะคุณ
ทีมงานหาเสมอ
ทีมงานตะเพ่งเนาะอ่ะคลิปนี้กับสิลาพี่แล้วน้องไปกันละค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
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 ค่ะ
อ๋อได้